สวัสดีครับ ผมสเปนซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลไลฟ์สไตล์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วันศุกร์ที่ 3 มิถุนายนนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงเต็มไปด้วยความน่าสนใจเหมือนเช่นเดิมนะครับในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับ2คู่ผมจะโฟกัสไปที่ศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับโซน A และโซน D อย่างละ1คู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ LINE @Tiger 999นะครับ LINE @TIGER 999นะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไว้ที่ LINE @Tiger 999เอาไว้ด้วยเลยครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ยูฟ่าเนชั่นลีกโซน A นะครับเป็นการเจอกันระหว่างฝรั่งเศสเปิดบ้านพบกับเดนมาร์กฝรั่งเศสตอนนี้ฟอร์มกลับมาเข้าที่เข้าทางนะครับรายการนี้เป็นแชมป์เก่าและวันนี้ได้เล่นต่อหน้ากองเชียร์นะครับแท็กติก 3-4-1-2 ตอนนี้เริ่มลงล็อกมากขึ้นนะครับแม้วันนี้เทรนเนอร์เดเดเดชองจะไม่ได้คุมทีมนะครับแต่ผู้ช่วยอย่างกีสเตฟองเนี่ยสามารถทดแทนกันได้วันนี้ครับแท็กติก 3-4-1-2 นะครับแนวรุกจัดเต็มเป็นอย่างยิ่งครับอองตวนกรีซมันน์คอยปั้นเกมนะครับและคู่กองหน้าใช้คาริมเบนเซม่าจับคู่กับคริยันเอ็มบัปเป้นะครับวันนี้ครับรับมือกับทางเดนมาร์กนะครับซึ่งผลงานในรอบปีที่ผ่านมาตกลงไปเยอะนะครับแม้แนวรุกจะดุดันใช้ได้นะครับแต่แผงหลังตำแหน่งคู่เซนเตอร์แบ็กถือว่ามีปัญหานะครับหลังจากที่ซิมอนเคียเนี่ยบาดเจ็บต้องพักยาวตอนนี้ครับแข้งทดแทนอย่างอันเดียสคริสเตนเซนจับคู่กับยานนิกเวสกาต้องบอกนะครับว่าเล่นกันไม่เข้าขานะครับความเข้าใจเกมในตัวนี้ครับทำให้แผงหลังของทางเดนมาร์กเนี่ยมีปัญหามากขึ้นวันนี้ครับมาเยือนทางฝรั่งเศสนะครับซึ่งในรังเนี่ยแกร่งเป็นทุนเดิมนะครับแล้วก็สภาพทีมพร้อมรบแบบเต็มที่กำแพงครับเปิดมาให้ที่ตราไก่นะครับเป็นต่อที่ 0.75 นะครับดูแล้วยังไงก็ส่วนไม่ลงครับเชื่อว่าสุดท้ายครับหากเจ้าบ้านไม่ใช่โอกาสเปลืองมีโอกาสที่จะต่อยอดความมั่นใจด้วยการเอาชนะได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางฝรั่งเศสนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ในยูฟ่าเนชั่นลีกโซน D นะครับเป็นการเจอกันระหว่างลิกเทนสไตน์พบกับมอนโดวานะครับเกรดบอลชื่อชั้นของทาง2ทีมไม่หนีห่างกันมากนะครับเพียงแต่ว่าลิกเทนสไตน์ตอนนี้ยิ่งเล่นยิ่งแย่ไร้วี่แววว่าจะดีขึ้นนะครับตรงกันข้ามกับมอนโดวานะครับผลงานช่วง 2-3 ปีหลังสุดเนี่ยพวกเขาแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่ดีขึ้นมานะครับเกมรับมีวินัยใช้ได้นะครับและแนวรุกเนี่ยเริ่มลงตัวมากขึ้นกำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่มอนโดวานะครับเป็นต่อที่ 0.5 กับ 0.75 นะครับภายใต้รูปเกมที่สูสีทันกันนะครับผมมองครับว่าทีมเยือนเนี่ยยืนระยะดีกว่าแล้วก็เกมรุกหวังผลได้สุดท้ายเชื่อว่ามีโอกาสบุกมาเก็บ 3 แต้มได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางมอลโดวานะครับในคู่นี้วันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันศุกร์นะครับเชียร์ฝรั่งเศสและเชียร์มอลโดวานะครับขอให้ทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ